อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ เมื่อสักครู่ได้ไปกราบสรีระสังขารของสมเด็จช่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่เปิดแอร์นะ เหงื่อ ก็จะมี พระพุทธรูปนะคะที่ได้รับจากหลายๆประเทศนะคะ ไม่สามารถแพลนได้ทั้งหมดนะคะ ก็คือว่าอยากให้มาชม กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น วัตถุมงคลนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นครุฑนะคะ เป็นวัตถุมงคลต่างๆนะคะ ที่เคย ปลุกเสกนะคะ แต่ไม่ทราบยุคสมัยอันนั้น ข้อดีของที่นี่ก็คือไม่ได้ห้ามถ่ายอะไรนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ถ่ายกันเยอะนะคะ อืม โอ้โอ เวลาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่ก็จะร้อนขนาดนี้ประมาณนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายแค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบข้างบนนะคะ เห็นพระอุปคุตละ พระอุปคุตและพระบัวเข็มนะคะ ในลักษณะต่างๆค่ะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ จบแค่ตรงนี้ดีกว่า ร้อนมาก